กันยายนนี้นะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้นะคะ แล้วก็เราจะมาดูภาพรวมแบบจัดเต็มงานเงิน ความรักและสุขภาพ ขอดูพลังงานความเป็นตัวตนของคุณก่อนนะ รู้สึก กังวลใจในเรื่องของการติดลบเนาะ3ใบค่ะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้นะคะไพ่พระไพ่สัจธรรม ยึดมั่นในคุณงามความดีเนาะ เชื่อคิดและทำในสิ่งที่ดีมาตลอดแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยค่ะเหมือนในเรื่องของถ้าในเรื่องของความสำเร็จเนาะคุณก็ มีความสุขในรูปแบบของคุณนะคะ มีความสุขในรูปแบบของคุณ เป็นจริงๆแล้วหัวใจไพ่สองใบนี้แทนคนที่มีหัวใจเศรษฐีได้นะคือตัวคุณเองอ่ะเป็นเสาหลัก ตัวคุณเองเป็นเสาหลักแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบกรับภาระหนักแต่ว่าคุณก็มีความสุขกับการที่คุณเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างแล้วก็คุณมีธรรมะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการดำเนินชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นคงแม้ว่าจะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่คุณก็มีความสุขกับหน้าที่กับสิ่งที่คุณทำหลายท่านสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเคารพนับถือหลวงปู่โตหลวงปู่ทวดหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงปู่ดูสวดคาถามหาจักรพรรดิพาหุงมหากาคาถาเงินล้านคือเหมือนกับว่าที่คุณน่ะยังมีความสุขได้ในทุกวันนี้ค่ะเพราะคุณ มีทรัพย์ทางปัญญา มีเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจมีครูบาอาจารย์สายพระอริยสงฆ์ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งมันก็สุขๆทุกๆเนาะแต่คุณก็รู้ว่าคุณทำเพื่อใครอะค่ะคุณรู้ว่าคุณเสียสละเพื่อใครแล้วคุณไม่ คุณอาจจะมีความรู้สึกกังวลใจบ้างแต่คุณเข้าใจถึงเหตุผลที่คุณจะต้องเสียสละกับหน้าที่ที่คุณจะต้องทำอะค่ะ ไพ่ครูอยากจะบอกอะไรในช่วงเดือนกันยานี้ ทางเลือกสองทาง ไพ่กามเทพ ไพ่พระแม่อุมาทรงเสือ อาจจะมีโอกาสที่จะได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานหมายถึงการบุกเบิกช่องทางออนไลน์ได้นะอาชีพที่2ได้ธุรกิจส่วนตัวได้เป็นในเรื่องของการบุกบูลุยทุกรูปแบบค่ะเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะในเรื่องการงานในช่วงเดือนกันยานะคะจะเป็นอย่างไร ไพ่พระเทวฤาษีพัฒนาความรู้นำมาสู่ความสำเร็จ เนี่ยแบกรับภาระหนักจริง แต่ตัวคุณเองก็มีความสุขกับการทำหน้าที่นะ มีเป้าหมายชัดเจนในเรื่องของงานนะคะ อ๋อออนไลน์จริงๆด้วยค่ะในชุดนี้นะถ้าใครกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องภาระค่าใช้จ่ายการเงินเนาะเอาความรู้ที่มีอะค่ะมาสร้างรายได้เขาเรียกว่ามีความรู้เป็นทรัพย์หรือขายความรู้การขายคอร์สงานออนไลน์ได้นะคะรวมถึงศาสตร์การพยากรณ์แพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณครูบาอาจารย์ภาษาต่างประเทศการท่องเที่ยวเนาะภาษาต่างประเทศหลากหลายรูปแบบนะคะสำหรับ ในเรื่องของการงานอาชีพใหม่ๆทางเลือกใหม่ อาชีพที่2งานที่2นะคะรวมถึงหลักๆแล้วเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของการลงทุนแต่เป็นการใช้ความรู้แก้ปัญหาหรือขายความรู้ให้ความรู้เป็น คนที่แบบให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะหรืองานสายเยียวยาเนาะการรักษา แพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณครูบาอาจารย์ได้หมดเลยหลากหลายอาชีพหรืองานที่คุณมีความรู้และมีความชำนาญนะคะมาถ่ายทอดความรู้มาแก้ปัญหา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ความรู้ของคุณแก้ปัญหาได้มันจะเป็นจุดตัดของรายได้ช่องทางที่2ทางออกในเรื่องของการงานนะคะถ้าใครที่มีความรู้สึกว่า มันยังไม่ลงตัว ก็คือ มีทางออกที่ดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยความสำเร็จมาจากการพัฒนาความรู้ติดขัดเรื่องไหนก็เรียนรู้เรื่องนั้นการเงินจะเป็นอย่างไรช่วงเดือนกันยา หลายท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับนายหน้าเนาะการค้าการขายงานบริการต่างๆการเงินก็ จัดว่าหาเงินเก่งแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในจุดที่มั่นคงหลายท่านจะได้เจอคู่ที่ดีหุ้นส่วนที่ดีที่ปรึกษาที่ดี ที่จะปรึกษากันในเรื่องของการเงินเนาะหรืออาจจะได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักแล้วหรือมีคู่มาช่วยอะค่ะแล้วจะทำให้การเงินดีขึ้น เนี่ยไพ่กามเทพ อาจจะเป็นแบบ คอนเทนต์ของสายคู่รักก็ได้นะหรืองานบริการ งานออนไลน์การทำงานร่วมกับคู่ครอง การเงินบางท่านก็ได้จากคู่ครองที่เขามาช่วยเสริมแต่หลักๆเป็นการทำงานร่วมกันแล้วตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินการเงินของคุณในช่วงเดือนกันยาจะดีขึ้นไหมนะคะ ไพ่พระพิรุณสายฝนต้องบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก่อนอาจจะติดขัดในช่วงแรกแต่เมื่อไหร่ที่ผลงานของคุณสำเร็จคุณจะมีรายได้ไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายการเงินจะดีขึ้นไหมช่วงเดือนกันยา ทำงานที่บ้านได้นะโดยเฉพาะศาสตร์การพยากรณ์งานให้ความรู้ต่างๆที่ปรึกษานักกฎหมาย งานที่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ทางปัญญาทุกรูปแบบได้หมดเลยขายความรู้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทำที่บ้านไพ่พระอินทร์การเงินจะดีขึ้นจะประสบความสำเร็จตามเหตุและผลถ้าคุณลงมือทำก็คือสำเร็จแต่ถ้าคุณแบบเครียดวิตกกังวลใจแล้วไม่แก้ปัญหาไม่ลงมือทำมันอาจจะล่าช้าแต่ชุดนี้ลงมือทำไปแล้วค่ะหลายท่านลงมือทำไปแล้วแล้วก็กำลังพยายามที่จะแก้ปัญหาหรือหาทางออกที่จะให้การเงินนะคะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะคะ ช่วงเดือนกันยานี้ในเรื่องของการเงินคุณจะมีโชคลาภไหมจะมีโชคลาภการเงินเรื่องใดเข้ามา หลายท่านเป็นเดอะแบกนะคะโอ้ โดยเฉพาะในเรื่องของลูกโชคลาภปรับทัศนคติ ขอจับให้อีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงเดือนกันยาคุณจะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาไหม โอ้ชัดเจนค่ะรายได้มาจากการทำงานโดยเฉพาะการค้าการขายงานออนไลน์นะคะงานลิขสิทธิ์ทางปัญญาการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆและจะมีรายได้ไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายอาจจะเหน็ดเหนื่อยหรือติดขัดในช่วงแรกแต่เมื่อไหร่ที่ผลงานของคุณสำเร็จคุณจะมีรายได้ที่ดีแล้วก็เป็นรายได้ที่มั่นคงในระยะยาวด้วยในเรื่องของความรักเดือนกันยานะคะ สับสนหวั่นไหวมีเสน่ห์เลือกยากแล้วก็ ถ้าคนโสดอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แล้วล่ะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ไพ่แม่นางกวักก็กำลัง <laughs> หาอยู่ กวักมือเรียกอยู่ความรักคนโสดนะคะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองเนาะแล้วก็กล้าพิสูจน์รักแท้ด้วยแล้วก็อยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แต่สิ่งที่กังวลใจกลัวคู่กรรมจะมีก็อยากเจอคนดีๆค่ะอยากจะเจอคู่ที่เข้ามาส่งเสริมกันโดยเฉพาะในเรื่องของคนเก่งทำงานเก่งหาเงินเก่งหรือถ้าเป็นผู้ชายก็อยากเจอผู้หญิงที่แบบดีพร้อมอ่ะมีความเป็นแม่ศรีเรือนทำงานเก่งหาเงินเก่งนารีมีรูปเป็นทรัพย์ถ้าเป็นผู้หญิงก็อยากจะได้เจอผู้ชายที่กล้าพิสูจน์รักแท้ให้กับเราได้รับรู้หยิบยื่นทรัพย์สินเงินทองให้กับเราสำหรับคนโสดคุณจะได้เจอคู่อย่างที่คุณต้องการไหม3ใบ ไพ่พระศิวะ คู่ส่งเสริมได้เจอนะคะมีความรู้สึกผูกพันกันมาก่อน ไพ่แม่นางกวักมาอีกแล้วค่ะ อยากได้ความรักดีๆนะคะเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหา ไพ่แม่นางกวักเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหากวักมือเรียกหมายความว่าอะไร แสดงให้เขารับรู้ค่ะว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาเหมือนคนค้าคนขายอยากจะเรียกลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบใช้คำพูดเชิญชวนอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาดูก่อนได้นะคะเชิญนะคะเหมือนโปรโมท <laughs> เหมือนโปรโมทตัวเองยังไงก็ไม่รู้เนาะสำหรับคนโสดนะคะสรุปว่าก็ต้องโปรโมทนิดนึงอะค่ะก็ต้องเรียกนิดนึงอะก็ต้องเชิญชวนนิดนึงอะค่ะเขาถึงจะรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาในเรื่องของความรักนะแต่ว่ามีโอกาสจะได้เจอคู่ส่งเสริมค่ะ ความรักของคนมีคู่แล้วนะคะไพ่พระศิวะก็ได้เจอคู่ส่งเสริมแล้วนะคะไพ่พระแม่ลักษมีผู้หญิงที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งผู้ชายที่โชคดีที่มีผู้หญิงเก่งเป็นเบื้องหลังความสำเร็จนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนาะเงินทองที่รั่วไหลหรือการติดลบนะคะแต่ว่า คุณมีคู่ส่งเสริมนะ คุณมีคู่ส่งเสริมค่ะอาจ จะแบบเขาเรียกว่าไงเป็นคู่ส่งเสริมเสียสละทำงานหนักก็หลักๆก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัวแต่ว่ามีคู่ที่ดีสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะและบทสรุป3ใบไพ่พระกฤษณะนะคะก็ทำงานอย่างมีความสุขผูกพันกับลูกนะคะผูกพันกับคุณแม่ ไพ่พระขันธกุมารนะคะ อาจจะได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนาะแต่ก็ควบคู่กับการดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะ อย่าหักโหมอย่าทำงานหนัก ก็จะทำให้คุณพบกับทางสายกลาง ประสบความสำเร็จ ติดขัดอะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือนะ จะได้ในเรื่องของความรักความเมตตานะคะ ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ราบรื่นค่ะทำแบบมีความสุขจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขเกี่ยวกับสิ่งที่ทำแล้วคุณจะมีโชคมีลาภโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็ความสุขกายสบายใจชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริงในรูปแบบอย่างที่คุณต้องการในช่วงเดือนกันยายนนี้